นี่เราวิ่งเพจ5กันใช่ไหม
น่าจะซ้าย 14 โลละ ไม่ไหวฮะตะคริวกินขาหนีบหนักเลย โอ้
มันสนามซ้อมของ elite พี่ เราเนี่ย อีเลวอีเละ
ขึ้นไป loop C จะทันกันไหมฮะ พีทกับพี่ภาคนะฮะ สวัสดีครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่งาน The Booster นะ ก็มีเพื่อนๆนักวิ่งที่เขามากันเต็มเลยวันนี้ รู้สึกเริ่มจะตื่นเต้นขึ้นมาพอสมควรแล้วฮะ เวลา 6 โมงกว่าเขาก็จะตรวจ ATK กันก่อนนะฮะ สิ่งที่น่าตื่นเต้นอีกเรื่องคือผมไม่เคย ตรวจ ATK แบบแยงจมูกมาก่อนเลย อันนี้ก็เป็นครั้งแรกที่จะได้ตรวจกัน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อันนี้คือคิวรอตรวจ ATK ครับผม
ครับ
เดี๋ยวเตรียมบัตรประชาชนไว้ด้วยนะครับผม
ดูน้องมันแยง เบาๆนะพี่ ผมยังไม่เคย
ค่ะ
ครับขอบคุณครับ
เดี๋ยวมีบีฟตอน7:30นะคะ แล้วก็อาหารเครื่องดื่มด้านในเลยค่ะ
ครับ งานนี้จะพิเศษหน่อยฮะก็จะมีรองเท้าให้ยืมด้วยนะ คือแบรนด์ลาสปอร์ติว่านี่เขามา support ตรงนี้อยู่ อ๋อมี2รุ่นด้วยเนาะ
ค่ะมี Lycan กับ
ไลแคนกับอาคาชาฮะ
ตัวนี้จะเหมาะกับเทรลมากกว่า
อ๋อ นี่เลข bib อย่าง cool เลยฮะ 321เลย เดี๋ยวตอนนี้ก็มาเตรียมตัวนะฮะ ใส่ชุด งาน The Booster นี่ก็เป็นงานจัดวิ่งถือว่าเป็นงานแรกเลยนะ แต่ว่ามันจะเป็นคอนเซปต์แบบเชิงซ้อมมากกว่าไม่ได้มีรางวัลหรือการแข่งขันอะไร เหมือนเป็นการกระตุ้นนะให้ นักวิ่งเนี่ยมีความพร้อมในการที่จะไปลงสนามในปลายปีที่กำลังจะเกิดขึ้นนะหลายๆงานเดี๋ยวว่าไม่ตื่นเต้นมันก็ต้องตื่นเต้นนะเพราะว่ามันยากอยู่นะ คือระยะ 35 นี่ให้เวลาแบบจำกัดจำเขี่ยมาก แต่เราก็เอายากไว้ก่อนนะซ้อมเทรลวันนี้ผู้ร่วมชะตากรรมไปวิ่ง 35 โลก็ไม่ได้มีแค่ผมคนเดียวนะ วันนี้ก็มีน้องพีทนะฮะ elite ขาแรงของเราแบบว่าปรับสภาพกลับไปสู่สนามแข่งอย่างเต็มตัวนะ
สภาพตอนนี้คืออีหลุดแล้วพี่
แล้วก็จะมีพี่ภาคนะฮะเท้าฟงหวินของเรา <laughs> ช่วงหนึ่งเนี่ยหายไปเป็นเกษตรกรปลูกไม้ด่างอยู่นะ <laughs> วันนี้ก็กลับสู่สนามนะฮะ
กลับสนาม
นี่แล้วก็สองคนนี้เข้ามาระยะ15ไหมระยะ15 โลโอเคระยะแบบชิมลาง นี่มาจากหัวหินเลย แล้วก็ต้อนรับน้องใหม่เราหน่อยวันนี้ น้องหนอนะฮะใจกล้าบ้าพลังสายฤาษีของเรา <laughs> แต่ไม่รู้อ่ะคือด้วยแรงผมอาจจะไม่ได้อ่ะแต่ผมมีของขลังเห็นนะฮะนี่พยันพี่ป้อมนะฮะ <laughs> ผมสายมูนะฮะไม่ได้ด้วยเล่ห์ก็เอาด้วยกลนะ วันนี้พี่แจ็คก็มาเป็นมือใหม่ฮะเทรลที่จะมาลองสนามนะฮะ15 โลของเรา
เดี๋ยวก็รู้ครับ
<laughs> นี่ขับมอไซค์มาเหรอพี่
ใช่ครับ
โอ้โหใจรักจริง
ก็จะไม่สามารถระบุตำแหน่งตัวเองได้ เราก็จะ ให้ความช่วยเหลือได้ช้ากว่าเดิม
เท่ากับ23 เมตร
นี่วิศวะคำนวณมาแล้ว อาจารย์ภาคเรา
อ่ะแล้วลูปซีอ่ะเอาลูปซีอยู่ข้างหลัง
อยู่ข้างหลัง
สาย speed ต้องแม่นนะ
คือ ไม่ถ้าซ้อมไม่ถึงอะต้องคำนวณ นะครับ
โอ้โหมาอย่างนี้เลยนะ
27ลูกแรกอะ27นะ
นี่คือความชันนะฮะ
อ่า โอ้ความชัน27เกรด27เลย
100 เมตร27อะเท่ากับ27อะ ลูกหลังก็คือ23อะ
โอ้ โหดว่ะ อันนี้คือเขาปล่อยตัวแล้วนะฮะเราไม่ได้มีสัญญาณอะไรก็คือปล่อยกันตามธรรมชาติเลย ไปตาม feel นะฮะ8 โมงก็ไปกันเลย 35ไปซ้ายฮะ25 15ไปขวา มึนๆงงๆนี่ปล่อยตัวแล้ว <laughs> แดดวันนี้คือดีมากฮะแยงตาสุดๆนะให้เมฆมันดีกว่านี้หน่อยนะ <laughs> ผมรู้สึกว่ามันเหนื่อยไป
นี่เราวิ่งเพจ5กันนะเนี่ย
พีทหนีไปวิ่งกับลุงล็อบแล้วนะ ไม่เล็งไม่เล็งนี่เพจ5เพจ6นะ ตัดเข้าป่าแล้ว เข้ามาในป่ามันล่มขึ้นมา ก็จะมี น้ำขวางอยู่เป็นระยะนะฮะช่วงนี้ ช่วงแรก ดูดีฮะยังมีพื้นทรายพื้นดินอยู่ ตรงนี้เริ่มดูจะ ชันจริงจังขึ้นแล้วครับ วิ่งกันไม่ไหวแน่นอน หินลอยมันก็จะเยอะหน่อยฮะ เป็นกรวดเล็กๆแหลมๆ เหมือนหินที่ถูกระเบิดอ่ะ เจอชันละลอกแรกละลอกสอง ไปเรื่อย ใกล้ๆถึงข้างบนมันก็มีวิวให้ดูนะฮะข้างๆเจอแดดด้วย มันก็จะล้าลง ต้องคอย สังเกตริบบิ้นกับป้ายดีๆฮะโอ้ heart rate พุ่งปี๊ดแล้วมั้งเนี่ย ลงละ ลงแล้ว เฮ้ย ได้ผ่อนแล้วที เฮ้ย มันก็ ยากอยู่เป็นช่วงๆฮะมีดินบ้าง มีก้อนหินที่คลุมด้วยใบไม้บ้าง แล้วก็ มีหินลอยเลยเพียวๆแต่ผมจะแนะนำว่า เวลาลงอ่ะต้องดูริบบิ้นนะฮะ ดูดีๆเลยเพราะว่ามันมีจังหวะหักศอกหักเลี้ยวเยอะ มันจะหลงเตลิดไปเลยอะ ลงมาข้างล่างเป็น cross country แล้วฮะ ผ่านแบบเหมือนเป็นสวนหมู่บ้านหรืออะไรนี่ที่เขาเลี้ยงวัวกัน เจอ ดักเละเป็นช่วงๆนะฮะ ข้างๆก็จะ มีต้นหนามด้วย เกี่ยวเสื้อเกี่ยวกางเกง <laughs> เสื้อใหม่ๆนี่ร้องไห้เลย ตรงนี้เละมาก อุ้ยยวบเลยฮะ
ข้างๆนี้
เละเลย ลงผิด ดีนะมีทางลาบอยู่10 โลแรกวอมๆลูกสีนี่ ที่เหลือวัดกันอัพคิวเลย อัพรอดก็รอด เนี่ยบางช่วงเลาะน้ำที่มันขวางอยู่นะ มันจะเข้าส่วนรกๆบ้าง ก็จะมีหนามข้างทางนะระวัง มันเกี่ยวใช้ได้เลย เจ็บอยู่ เสื้อผมซื้อมาใหม่ เกี่ยวเรียบร้อย <laughs> รูดแล้วนะ <laughs> พูดไปหอบไป โอ้ยสุดยอด สงสัยพี่ภาคนี่อัดเต็มกราฟเลย คำนวณมาเลย โอ้ หลง เกือบไปแล้ว ดีนะ เช็คเส้นทางกันเดี๋ยว ริบบิ้นก็อยู่ข้างหน้านะมองไม่เห็นใช่ บางทีต้นไม้มันบัง โคตรของหินฮะมีแต่หิน หินล้วนๆลงต้องระวังฮะ เร็วมากไม่ได้ นี่ก็พยายามเร็วนะเร็วได้ประมาณนี้ ตรงนี้ก็จะมีจุดสวยๆถ่ายรูปนะ จะมีช่างกล้องมาอยู่
สู้ครับ
โอ้ช่างภาพเต็มเลย นี่ลงมา เข้าใกล้จุดพักแล้วฮะราชภัฏ เห็นราชภัฏอยู่ลำไรละนู่นภูเขาพี่พาออกไปนู่นละแล้วมาถึงก่อนเรา10 นาทีรูปแรกก็ใช้เวลาไปชั่วโมงครึ่งนะพอได้พอได้
เพิ่มก่อนได้ไหมคะ
ครับ
ขอกาเว็บหน่อยนะ3 2 1 ค่ะ
เยี่ยมครับ เอาเป๊ปซี่ครับ
โบกลิไหมพกไป
ครับอันนี้ก็ของกินนะฮะมีเอาไปแบบว่าพกกินระหว่างทางนะ ผมว่าผมเอากล้วยไปเดี๋ยว ไปแล้วฮะอย่าพักนานเดี๋ยวไม่รอด พกของไปกินเนี่ยเต็มเลย <laughs> เดินไปกินไปก่อน ลูปบีนี่น่าจะใช้เวลายากกว่านะฮะเพราะว่าความชันมันเยอะแล้วก็กะไว้ว่าสัก2 ชั่วโมง เห็น ภูเขาที่ตั้งงานอยู่ตรงหน้านี่แบบว่าท้อเลยนะแดดก็เริ่มร้อนแล้วขอโยนกินกล้วยก่อนเติมแรงเดี๋ยวแรงไม่พอถ้าได้2 ลูปได้4 ชั่วโมงกว่า ลูป4สุดท้ายเรายกให้เลย4 ชั่วโมงครึ่ง อาจจะทัน ลูบีเนินตะคองฮะ อ๋อมันเนินมาขึ้นถนนฮะ ต้องไปทางนู้น เนินเริ่มลูกแรกของลูปบีฮะก็ คล้ายๆกัน เจอหินเหมือนกันแหละ น่าจะหินอย่างนี้หมดเลยทั้ง3ลูปต้องคอยสังเกตริบบิ้นฮะมันมีทางตัดทางแยกเยอะ ตรงนี้ ลมมาเยอะบังแดดได้ดีเลยฮะรอดไม่รอดนี่วัดกันลูปนี้แหละฮะโอ้ ลูปบีดอกแรกก็ตุ้ยท้องอะไรเยอะเหมือนกันโอ้ย บีเนินตะคองเลี้ยวซ้าย ตามมาไปดีกว่า นี่น่าก็ เกือบสุดยอดมาแล้วล่ะ อ้าวงงริบบิ้นเองเลยฮะ ตรงนี้มันก็มีริบบิ้นไงตรงนี้ก็มีริบบิ้นแต่เราต้องขึ้น โอ้เกือบหลงดีนะเขาเรียก โอ้ แบบเหมือนไม่รู้นะเวียนหัว โอ้ย มันถึงยอดสักที ขึ้นมาเป็นทางลาบละ ยังวะอีกมีต่อนิดนึง ยังไม่ดาวฮิวฮะ มีหลอกอีก นิดหน่อย หลอกแล้วหลอกอีก พอถึงข้างบนก็จะเป็นทางลาบแล้ว เลี้ยวซ้าย ทุกคน สวัสดีครับลุง
สวัสดีครับ
ล็อบลุงล็อบ น่าจะซ้าย14 โลละ ทางลงนี่คือแบบว่าชันเป็นกราฟเลยฮะ ลงเร่งมากไม่ได้อันตรายมาก ผมเนี่ย ตะคริวมาแล้วนะ ลองค่อยๆไป ทันก็ทันละ ตรงนี้มีป้ายใหญ่ ไม่ไหวไปซ้ายฮะสู้ขาดใจไปต่อ ไปขวาฮะ เหมือนตะคริวจะเล่นงานขาหนีบผมละ ต้องพักก่อนละใช้เยอะไปหน่อย นี่ได้แผลเกี่ยวน้ำ ไอ้ลูกสองลูกบีนี่แบบ
2 โลพี่
ชันจนท้อเลย
อีก2 โล2 โล มันสนามซ้อมของ elite พี่ เราเนี่ย อีเลวอีเละ
ยังเหลืออีกไกลเลยฮะ คือถ้ามัน ขึ้นถึงยอดก็โอเคอะอันนี้แม่งยังแบบว่า อยู่ที่257อยู่เลย คือ ตอนนี้กระดึบกระดึบไม่ได้เลย ลูปซีนี่จะยังไงวะนะ เดี๋ยวสักพักค่อยไป ไม่ไหวจริงๆใกล้จะถึงยอดมาแล้วฮะเดี๋ยวคิดว่าถึง CP ข้างล่างก่อนจะขึ้นลูปซีนี่ คิดว่าน่าจะต้องยอมแล้วฮะ คือสังเกตแล้วว่าตะกายเนินที่มันแบบว่าชันๆนานๆไม่ได้ฮะยังต้องไปฝึกอีก มันก็น่าจะเหลือเวลาให้ขึ้นลูปซีอยู่แหละแต่ผมคิดว่าไม่น่าจะทันอย่าไปฝืนเลยฮะเพราะว่าตะคริวมาคู่แล้วขาหนีบก็มาต้นขาก็มา โอ้ตรงนี้ทางโคตรยากฮะ ไม่ไหวฮะตะคริวกินขาหนีบหนักเลย โอ้ ขึ้นชันไม่ได้อะตอนนี้ปัญหา ไม่น่ารอดนะฮะ loop C ต้องวางจอยแล้ว น้ำก็กินเยอะนะแต่ว่าไม่ช่วยอะไรคือกล้ามเนื้อไม่แข็งแรงพอมากกว่า ต้องพักให้มันหายก่อน มันไปไม่ได้ฮะ ตรงนี้มีแหว่งๆให้ดูวิวอยู่ฮะ นี่น่าจะเป็นข้างบนของ loop B แล้วฮะ อาจจะได้ downhill แล้ว โอ้ เหนื่อยจริงๆดีนะ downhill ยังได้ผ่อนคลายไหม โอ้ยเกือบลงอีกแล้ว ต้องดูริบบิ้นดีๆนะอย่าเดินเพลิน เดี๋ยวนี้เขาน่าจะเสริมป้ายบอกเยอะขึ้นนะฮะ ระวังหลง บีนันตะคองไปซ้ายทุกคน วางจอยแน่ๆแล้วฮะ จะเร่ง downhill ก็เร่งไม่ได้อยู่ดิ ตะคริวกินยับเลย พอจะก้าวนี่จืดขึ้นเลยต้นขาไม่ได้ อ๋อ ประคองไว้ฮะ เข้า CP ก็แตกบ๊ายบาย อุตส่าห์ได้ bib สวยนะ มีบางช่วงก็เป็นหินงี้ด้วยนะฮะ35สวนขึ้นมาแล้วเนี่ยโอ้โหโคตรแรงเลย เดี๋ยวผมนี่ละเข้า CP ก็เบรกละรอเชียร์แล้วกันสู้ๆนะ
โอ้
พี่ภาคอ่ะ
พี่ภาคพลังตามมาพี่ออกมาก่อน
พี่รอเชียร์แล้วคือแม่งไม่ไหวแล้วขาหนีบไปแล้วนะ
ลงไป พักดีกว่าพี่มาแค่ซ้อม เดี๋ยวเจ็บยาว
เอาให้รอดนะเว้ยพี่เชียร์อยู่ <laughs> เดี๋ยวพี่ไปอาบน้ำรอ
พี่ตัวเดี๋ยวดูตรง
มันมีแยก
CP ถัดไปอีกทีนึง
ฮะ35เดี๋ยวจะเบรกแล้ว35ป่ะครับเนี่ย ตะคริวแม่งกินขาหนีบเละเลยว่ะเดี๋ยวต้องวางจอยละผมลุ้นพี่กับพีทอยู่
ไม่รู้จะรอดหรือเปล่านะ
เอาเชียร์
โอเค
ต้องมีคนรอดสักคนแหละตอนนี้นี่น่าจะถึงข้างล่างแล้วครับเหลืออีกประมาณไม่ถึงโล เดี๋ยวถึง CP ก็ DNF ไปแล้วก็ อาบน้ำอาบท่ากินข้าวรอเดี๋ยวลุ้นเชียร์เพื่อนๆเดี๋ยวที่เหลืออยู่2คนหนอนไม่น่าจะทันแล้วล่ะเหลือ พี่ภาคกับพีทนะฮะ2คนเอาใจช่วยให้คนใดคนหนึ่งจบครับ มันยากอยู่ผมดูลักษณะขึ้นไปนี่ถ้าขาใครไม่ทนนี่ก็คือแตกเลยมันยอมรับว่า สนามนี้นี่มันโหดจริงฮะเราอาจจะคิดว่าการที่เรา วิ่งนะฮะทางเรียบเร็วหรือว่าฝึก ทางเรียบสม่ำเสมอบ่อยๆเนี่ยมันจะเพียงพอนะพยายามไปเก็บเกณฑ์นะเก็บซ้อมบ่อยๆเข้าทางยากๆที่มันจะต้องได้ยุบได้ย่อ มากๆนะมันจะช่วยในเรื่องของ ขาหนีบกับต้นขา ขนาดผมว่าก่อนที่จะมาวิ่งเนี่ยผม เตรียมตัวประมาณมาเดือนแล้วเพราะว่าผมจะต้องไปวิ่งงาน ปลายปีนะ ก็ยังแตกนะคิดว่า <laughs> ไม่รอดแน่นอนนะขึ้นลูปซีนี่ จะต้องออกกลางทาง แล้วก็เอาจุดที่เราบกพร่องนั้นมาปรับปรุงนะฮะ ยังไงก็ยังเป็นสนามซ้อมอยู่นี่แบบว่าถ้าเขาเปิดให้ซ้อมเนี่ยมันจะเป็นสถานที่ที่เหมาะมากๆเลยเพราะว่า บรรยากาศดีนะแล้วก็แบบว่า มีมอราชภัฏที่แบบสามารถวางของจอดรถได้ฮะ เราก็ขึ้นเขาแดนนะขึ้นบ่อยๆนะเจอทางยากๆที่เป็นหินลอยทางเทคนิค จะใช้กล้ามเนื้อที่ไม่เคยใช้แน่นอนตอนนี้จะวิ่งทางลาบยังไม่รอดเลยฮะจี๊ดมาจี๊ดมาเรื่อย ต้องเดินประคองมาละ HQ ที่รัก มอบตัวมอบตัว <laughs> มาแล้วเรียบร้อยปล่อยแล้วปล่อยแล้ววางจอยไม่ไหวเจ็บขาหนีบ เออไม่รอดไม่รอด ครับ เอาแล้วเอาแล้วพอได้พอได้ โอเค
ก่อนเอาขอใจสักลูกสิ
โอ้ยไม่เอาแล้ว
ทันอยู่
สยองขาหนีบไม่รอดว่ะ
นะ
ฮะ
นี่เขา35เนี่ยเขาก็นั่งจริง
นี่พี่ปุ้ยนี่คนดังวงการไอทีนะฮะ สมเกียรติ .cc คุณไม่รู้จักอ่ะคุณเป็นสัตวแพทย์
เอา
นี่พี่เขาวิ่งเก่งอยู่เคยเห็นอยู่แวบๆโอ้ยปล่อยพี่เขาเด้อต่อยพี่เขาไปฟันละเอาพี่เอาเลยพี่
คุณก็ตามเขาไปสิ
ไอเดียเดียวกันเห็นทางลงเนี่ยเขากำลังขึ้น
เห็นแล้วเห็นแล้ว แต่พี่ไปต่อดิเดี๋ยวเชียร์แหนบพี่ไปซีสักดอก
ไปถึงไอ้กล่าวไว้ถึงตรง10 โลอ่ะ
เออโอเคอยู่
แล้วไปดีเอฟตรงนั้นแหละ
คือตอนนี้ปัญหาต้องลุ้นเพื่อนๆแล้วฮะว่า ขึ้นไปโหลบซีจะทันกันไหมฮะพีทกับพี่ภาคนะฮะ เมฆมาแบบหนาแล้ว
มาแน่ๆ
มาแน่ๆ โอ้ยตะคริว ตอนนี้ฝนมันก็ลงมาฮะมีความแรงพอสมควรเลย ตอนนี้เป็นห่วงน้องหนอนมากกว่าว่ามันเป็นมือใหม่ด้วย แล้วก็หลงไปไหนหรือเปล่าก็ไม่รู้เพราะว่ายังไม่เห็นลงมาเลยฮะ เขามองไม่เห็นเลยอะคือในกล้องมันยังเห็นนะแต่ของจริงนี่คือไม่เห็นเลยนะเฮ้ยมาดีใจแล้วพี่เป็นห่วงเลยเนี่ย
ทำไมพี่
ไอ้เหี้ยฝนตก จะไปต่อไหมเนี่ย
ไปต่อ
ไปต่อ โอ้ยน้องแม่งคมว่ะ <laughs> เอากูเชียร์เอาเต็มที่เลย
เอาไม่ขึ้นเหรอ
อ๋อมันฝนตกหนัก ครับ
ไม่ได้ไปอยู่แล้วค่ะ
เอาเฮ้ยทำดีแล้ว โอ้นี่หนักกว่าเดิมอีกครับ มาย้อนให้ดูอีกรอบนึง ตอนนี้คือเขาทั้งลูกหายเลยนะไม่เจอแล้วเขา หนักกว่าเมื่อกี้ที่ผมถ่าย อ้าวน้องมาแล้ว พี่ภาคยังอยู่ใช่ป่ะยังอยู่ในเลส
เนี่ยพี่โดนตัดจบแล้วเพราะว่าเขาไม่ขึ้นเขาแดน
อ๋อ
มันอันตราย
มันอันตราย แสดงว่าพี่ภาคก็น่าจะถูกตัดถ้างั้นอ่ะ
เดี๋ยวน่าจะมาอีกคันครับ
โอ้ไปหาย หมดเลยอ่ะทีนี้ อาบน้ำสบายใจแล้วฮะปรากฏว่า น้องพีทนะฮะแล้วก็เดี๋ยวคงมีพี่ภาคด้วยแหละน่าจะไม่จบนะฮะเพราะว่าปัญหาคือเรื่องฝนมากกว่าคือน้องเนี่ยมาไกลอยู่พอสมควรนะตอนที่ผมสวนกับเขาอะแต่ว่าปัญหาคือฝนมันตกหนักแล้วทางมันอันตรายเขาก็น่าจะไม่ให้วิ่งต่อผมว่าถ้ามันวิ่งต่อได้ก็น่าจะจบนะ สนุกนะพี่ <laughs> สนุกสนุก นี่พี่เขาลง15โลก็มาลองกันดู15โลนี่คือได้ขึ้น loop C เลยนะ loop ที่ยากสุดเลย
เอาพี่ไปเขาแด่นไหมครับ
ไหน
ไปครับเขาแด่นแล้วก็มาไอ้เนินอะไรเขาแด่นยังไม่เท่าไหร่นะ
จริง
มันผมว่าพอๆกันไอ้นั่นนะ
กับไอ้ที่เราขึ้นก่อนลูก
สันเนินอะไรนั่นนะ
สันเนิน
ลูกที่สองอ่ะ ผมว่าพอๆกันนะอาจจะง่ายกว่าด้วยซ้ำอ่ะ เห็นเขาบอกมัน
เพราะมันสั้นกว่าใช่ไหมครับ
ใช่แต่ว่าเดินเดินไม่ค่อยเหนื่อยนะ
โอ้นี่พีถือว่าแรงมากนะเพราะว่าตอนแรกที่เกาะกันมาแล้วไอ้ลูกสอง loop C loop B อ่ะ โอ้โหแม่ง เอาสักแบบตะคริวกินกูไปไม่ได้แล้ว
รอบก็
ลุงเราก็เกมไปแล้วแต่ว่าเขาน่าจะมีปัญหาเรื่องอุปกรณ์
น้ำหาย แล้วน้ำแกหมดแกก็เลยย้อนทางลงเลย
จบยากอยู่ที่ว่าเกมกันเยอะเหลือ2 คน 3 คนแหละ
นะคันออฟอ่ะ
ไหวครับสบาย
อ๋อแต่ว่าโดนตัดไอ้นี่นะเสียดายว่ะ ก็มีเห็นมีคนจบอยู่นิดนึงนะ
2 คน
2 คน เอาละพี่ภาคมาแล้วฮะ เราต้อง ตัดจบก่อนนะว่ามันเส้นทางมันอันตรายขึ้นนะแล้วก็จะใช้เวลานานกว่าเดิม มากันทั้งแก๊งเลยนะเนี่ย
ผมรู้ว่า20จบน่าจะจบแหละแต่วันนี้ต้อง
วันนี้ต้องยอมอุ้ยดูหมอกสวยมากเลย
ครับสนามซ้อมนี่แหละ
ครับผมถูกต้อง เต็มที่แล้วครับ
ดีแล้วพี่สุดแล้ว มันไม่จบกันหมดอ่ะพีทก็ไม่ทัน เพราะว่าเขาตัดจบอันตรายเรื่องฝน
กลับมาตอน 2:30 ฝนตก
โอ้นี่ผมก็ลุ้นพี่เหมือนกันนะเนี่ย
ผมจะเอา
ขึ้นดึบๆเลย
ผมจะเอาไป
มันไม่ได้มันอันตรายนะ
เพราะว่ามัน
อากาศเป็นใจให้เย็นหน่อยนะ
มาเยอะเลย
เย็นไปนิดนึง
ผมอยู่ข้างล่างไม่เห็นภูเขาเลย
ตกกำลังแบบกำลังตกเลย
ผมก็อยู่ข้างล่างผมก็โอเคพอดีกว่า
นี่พี่ภาคมีของมาฝากเป็นวุ้นน้ำตาลสดนะ จะมีที่ CP สุดท้ายนะก่อนที่จะลงมา loop C ถ้าใครวิ่ง 15 25 35 แล้วมาถึง loop C เนี่ย ไม่ได้วุ้นตัวนี้มา สนุกดีอยู่ คือปัญหาเนี่ยเขาจะ ผู้จัดเขาจะประเมินนะฮะให้อยู่ช่วงสันเนอร์เนี่ยมันเกินบ่ายสองเขาจะตัดจบนะฮะไม่ให้ไปต่อเพราะว่าไม่น่าจะทันมันก็จะทำให้แบบว่ามันเสร็จตอนดึกเกินไป เดี๋ยวรีวิวงาน The Booster นะสนามซ้อมสุดโหดประจำจังหวัดเพชรบุรีนะใครที่มาวิ่งงาน PET งานเพชรเนี่ยก็จะรู้จักสนามนี้เป็นอย่างดีนะเพราะว่ามันคือสนามที่อยู่ในเลสการแข่งขันด้วยก็คอนเซปต์ของงานวิ่งนี้ก็คือจะทำให้เป็นสนามซ้อมนะเพื่อกระตุ้นนะเป็นการกระตุ้นให้นักวิ่งเนี่ยมีความพร้อมสำหรับการที่จะไปสู้กับงานแข่งขันปลายปีนะที่กำลังจะเข้ามานะทีนี้ก็มีความน่าสนใจว่าระยะที่เขาจัดเนี่ยมี 15K 25K แล้วก็ 35K นะความยากของสนามนี่ก็คือ Route C นะ Route C เป็นเส้นทางที่แบบว่ายากแล้วก็ทุกคนจะต้องผ่านนะทุกระยะเนี่ยจะไปเจอไอ้สันเนอร์นะที่เขาพูดถึงกันผมผ่านเฉียวๆแค่ Route B เนี่ยยังรู้สึกว่าโอ้โหมัน ทรมานมากเลยคือสภาพเส้นทางมันเป็นหินลอยแบบ เยอะมากๆนะทั้งก้อนเล็กก้อนใหญ่แล้วบางทีก็เจอก้อนกรวดระหว่างทางที่เป็น downhill หรือ uphill เนี่ย มันทำให้การวางเท้าเนี่ยมันอาจจะลื่นได้ตลอดเวลานะทีนี้ใครที่อยากจะมาลองซ้อมสนามเนี่ยก็พยายาม weight มานะสนามเนี่ยก็คือใช้การ weight อย่างเยอะมากนะ วันนี้ก็มีความสนุกมากนะแล้วก็หวังว่าก็คงจะได้มาซ้อมที่นี่กันบ่อยๆนะอยากให้เป็นสนามซ้อมที่นักวิ่งทุกคนสามารถมาวิ่งได้นะแล้วก็สนุกไปกับมันวันนี้ก็รู้จุดอ่อนเยอะเลยว่าจะต้องไปทำอะไรตรงไหนนะรู้เลยว่ากล้ามเนื้อไม่ทนตะคริวเนี่ยอย่างขาหนีบเนี่ยปัญหาหนักเลยที่จะต้องไปแก้นะเดี๋ยวลองมาซ้อมเล่นที่นี่ดูนะลองมาดูแล้วคุณจะติดใจ
เจอกัน31
โอเค31นะไปซ้อมกัน
ใช่ครับ
ต้องไปเรียนวิชาจากพีทแล้ว บรรยากาศภูเขาฮะก่อนกลับโอ้ฝนตกแล้วทะเลหมอกสวยเลย ยอดนะ บ๊ายบายไว้เจอกันใหม่นะ The Booster แต่ไว้มาแก้มือปีหน้าแล้วกัน ปีนี้ขอไปฝึกวิทยายุทธก่อน แตกไวไปหน่อย